สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นะคะ พี่พามากับช่อง Walk by Pinnee วันนี้อยู่ที่ตลาดฐานเพชรนนทบุรี ตลาดฐานเพชรได้อยู่ถัดมาจากตลาดนกฮูกตรงนู้นนะนู่นนิดเดียว เขามีงานตลาดฐานเพชรแฟร์สักอย่าง ไหนๆขึ้นชื่อว่างานแฟร์ก็เลยพามา นี่พามาเจอชิงช้าสวรรค์ก่อนเลยสีขาวสวยมากน่านั่งด้วย เดิมพื้นฐานตลาดฐานเพชรเนี่ยน่าจะเหมือนฐานเพชรที่ซ่อมสร้างเนาะเขาก็จะเป็นตลาดขายส่งขายปลีกค่ะ เป็นตลาดสด อันนี้มาถึงหกโมงเย็นแล้วนะ แต่ฟ้ายังไม่มืดเลย นี่ค่ะหกโมงแล้วเราก็ดูชิงช้าสวรรค์มีเด็กน้อยนั่งด้วย งานเขาจะมีมาตรฐานงานแฟร์ค่ะ มีบ้านบอลแล้วก็มีขนมกินเล่นกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ มีจุดสังสรรค์สำหรับเด็กๆแถวนี้อ่ะเขาดูเขามีเด็กมาเล่นเล่นรถไฟกัน แล้วก็มีตักปลา เออ ที่งานแฟร์มี feel เนาะ feel ตามงานแฟร์ที่ต้องเป็นบ้านผีสิงแน่เลยอ้วนใช่บ้านผีสิงยังบ้านผีสิงยังประกอบไม่เสร็จวันนี้วันแรก บ้านบอลนี้หลังใหญ่เบ้อเร่อโล่เลยไป เนี่ยค่ะ ก็คือถ้าใครมาเที่ยวตลาดฐานเพชรเพื่อมาซื้อของซื้อกับข้าวซื้ออะไรอ่ะ ก็มาเดินงานแฟร์นี้ได้นะเขาจะมีคนร้องเพลงบนเวทีให้ด้วยแหละ นี่ค่ะขาย ฮะ มีไฟระยิบระยับแล้วก็เดินเที่ยวงานไป วันนี้วันศุกร์ด้วยเนาะเดี๋ยวก็คงจะมีคนมาเยอะแยะ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันค่อนข้างบางๆค่ะ ก็ต้องมีอะไรช่วยกันได้ก็ต้องถือว่าช่วยกัน เดี๋ยวก่อนเห็ดทอดเหรอซื้อเห็ดทอดวันซื้อเห็ดทอดก่อน เอาเห็ดทอดค่ะ เห็ดทอดเขย่าชุดหนึ่ง
เอาเขย่าอะไรดีคะ
แบบแบบเออบาร์บีก้าแล้วกันเอ้ยบาร์บีคิวบาร์บีคิว ระวังรอแม่ค้าขายเห็ด นี่ เราก็เห็นว่าทางเนี้ยโซนนี้เดินไปจะมีแฟร์สองด้านเลยซ้ายขวา มีมาตรฐานงานแฟร์มียันข้าวเกรียบเห็ดแล้วก็กะละแมเขาย้อย มีน้ำพริกยานางโห มาเหอะคุณแม่ค้าทุกคนเขาอยากมาเที่ยวอุ้ยดูสาลี่สาลี่มันต้องอย่างเงี้ยน่ากินอ้วน นี่สาลี่ เฮ้ย มีไข่ทรงเครื่องด้วย วันนี้หอย ถั่วข้าวโพดแห้วแล้วได้ข้าวเกรียบกรอบอันนี้อันนี้น่ากิน อันนี้เอานี้หน่อยอ้วน เอาอันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
ไม่ใช่อย่างเดียวเหรอคะ
ใช่
จริงใจแต่งดาวครับเอาไว้ครับที่สามร้อยสามครับผม
อัน อันอื่นกลัวไม่ไม่ไม่ถูกปาก
พบกับน้องมีน
อะค่ะ ยำแหนม อ๋อนี่ขายเป็นปลาด้วยค่ะ งานฐานเพชรเดี๋ยวพาไปดูเวที มีขนมไทยด้วยมีนู่นนี่นั่นนี่อะไรคะปอเปี๊ยะกุ้ยช่าย อ้าวเหมือนกับเมื่อกี้เลยอ่ะนี่เป็นน้ำผึ้งด้วย เขาอะงานนี้จริงๆอะเขามียันโซฟานะคะ เขามีโซฟาแล้วเขาก็มีเฟอร์นิเจอร์ไม้อะจริงๆตามมาตรฐานงานนะไม่ต้องไปงานใหญ่นะที่เป็นโซฟา ซอยนี้ก็มีผลไม้ค่ะ เห็นผลไม้ไหมนู่นทุเรียน พนังขายทอดมัน เอาเป็นว่าเป็นงานแฟร์ที่เล็กๆนะจัดอยู่ในตลาดช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจรวมทั้งการตลาดแล้วก็ช่วยให้แม่ค้าพ่อค้าได้มีแหล่งกระจายสินค้าด้วยนั่นแหละค่ะ อุ้ย มีรางวัลด้วยอ่ะ ตลาดฐานเพชรมีประกวดร้องเพลงด้วยมีถ้วยรางวัล
จะได้ไหม
โอ้เขาก็จัดงานดีนะคะดูมีแดนเซอร์ด้วย ตาฝากน้องบ้างเด้อเออ ด้านนี้เป็นขายเสื้อผ้าเนาะ นี่ค่ะ เฮ้ยผ้านี่สวยอะตัวละร้อยเองอะ สวยนะอ้วนนะผ้าสิผ้าเป็นผ้าฝ้ายป่ะสวยอะ ดูดิตัวละร้อยเองอะ แล้วด้านนี้เป็นการขายแบบเสื้อผ้าประดับแฟชั่นแล้วก็เป็นผ้าไทยค่ะ มันขายเป็นสร้อยด้วยอ่ะ อันนี้เป็นตลาดที่สามารถซื้อของแล้วนั่งทานได้นะไม่เคยเดินเที่ยวเหมือนกัน แต่ดูบรรยากาศแล้วมัน มันไม่ได้เดินนะเด็ก เอาเป็นว่าวันนี้พามางานแฟร์นะคะที่อยู่กับตลาดฐานเพชรนนท์เนาะเขาก็เหมือนเอื้อกันนะคะจัดงานแฟร์เอื้อให้คนมาเที่ยวแล้วก็เพื่อให้คนมาเดินตลาดด้วยเนาะ เอาถือเป็นว่าช่วยๆกันกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะวันนี้ใครสนใจยังไงก็มาเที่ยวได้นะอยู่นนทบุรีใกล้ๆตลาดนกฮูกค่ะ กระเป๋าน่ารักอ่ะอ้วนเออวันนี้ไปก่อนแล้วนะเก็บแค่นี้เดี๋ยวใจทีว่าจะเดินฐานเพชรนนท์ให้ดูไหมเพราะไม่เคยไปฐานเพชรที่ปทุมก็ไม่เคยไป ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ